สมาคมขอแจ้งราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มนะคะวันที่ สิบ มกราคม หกห้า ราคาแนะนำไข่ไก่คละอยู่ที่ฟองละ สาม บาท ทั้งนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงราคาสมาคมจะแจ้งให้ทราบต่อไป เดิมอยู่ที่ สองบาทแปดสิบ พี่โอ มาวันนี้สำหรับผู้ที่จะบริโภคไข่ไก่นะคะคุณผู้ชมคะอาหารหลักของคนไทยไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นก็ตาม
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ปรับราคาแล้วนะคะเพราะว่ามีการส่งหนังสือประกาศแจ้งสมาชิกของสมาคม สมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและส่งออก ไข่ไก่ พี่โอ
แจ้งไป
แจ้งไปยังสมาชิกของสมาคมค่ะ
เพื่อ
เรื่องแจ้งราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มคุณผู้ชมต้องขีดเส้นใต้เรื่องหน้าฟาร์มไว้ก่อนนะ
อืม
อ่าสมาคมขอแจ้งราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มนะคะวันที่ สิบ มกราคม หกห้า ราคาแนะนำไข่ไก่คละอยู่ที่ฟองละ สาม บาททั้งนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงราคาสมาคมจะแจ้งให้ทราบต่อไปเดิมอยู่ที่ สองบาทแปดสิบ พี่โอ
เพิ่มไปยี่สิบสตางค์
ต่อหนึ่งฟอง
ต่อหนึ่งฟอง
นั่นหมายความว่าหนึ่งแผงที่มีสามสิบฟองเท่ากับว่าจะขึ้นแผงละหกบาท
ขึ้นแผงละหกบาท
ใช่
นี่นี่คือหน้าฟาร์ม
หน้าฟาร์มแล้วพี่โอทราบไหมคะที่บอกว่าให้ขีดเส้นใต้หน้าฟาร์มเพราะอะไรเพราะกว่าจะมาถึงเรา
อืม
ต้องผ่านคนกลางแล้วก็ผู้ที่ไปซื้อมาจากหน้าฟาร์มเท่ากับว่าจะต้องเพิ่มขึ้นอีกหกบาท หก
นี่ไข่ไข่ไก่คละนะ
ไข่ไก่คละค่ะพี่โอ
คละคือเอาหลากหลายเบอร์ หลายรุ่น
ใช่
ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่มารวมกัน คละแล้วขายฟองละสามบาท
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าออกไปสู่ขายปลีกอะ
ขายปลีกเนี่ยนายกสมาคมผู้ค้าไข่ไก่ไทยเนี่ยคุณสุธาสินเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าเมื่อหน้าฟาร์มปรับราคาคนรับมาก็จะต้องปรับราคาตามหน้าฟาร์มไปด้วยเนี่ยพี่โอก็เท่ากับว่าหกบวกหก
ปรับ ปรับ หกหกบวกหกเป็นสิบสอง
ไม่แต่ว่ามาถึงเราเนี่ยมันก็คือเพิ่มอีกหกบาทถูกไหมคะหกบวกหกเป็นสิบสองบาทพี่โอพูดถูกต้องหน้าฟาร์มปรับเพิ่มขึ้นหก หลังจากนั้นเนี่ยผู้ที่ค้าเขาก็มาขายเราเนี่ยขายหน้าแผงเนี่ยเพิ่มอีกหกบาททีนี้อยู่ที่ว่าหน้าแผงแล้วพี่โอว่าหน้าแผงจะขึ้นราคาเท่าไหร่
อืม ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าสามบาทยี่สิบ
สามบาทยี่สิบ
สามบาทยี่สิบสามบาทสามสิบเป็นขั้นต่ำ
ถูก ถูกต้องใช่คุณสุด
ทุกบุกครัว
นี่หมูก็แพงไก่ก็ขึ้นไปแล้วนะพี่โอตอนนี้ไข่ไก่ยังเพิ่มขึ้นอีกทีนี้คุณสุธาสินเนี่ยให้ข้อมูลไว้แบบนี้เขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ที่ไปรับมาหน้าฟาร์มเนี่ยค่ะก็จะมีการนำไข่ที่ซื้อเนี่ยมาคละกันนะพี่โออย่างที่พี่โอบอก
อ่า อืม
อย่างจากเดิมเนี่ยอย่างเช่นนะเขาคละไก่เบอร์สองไข่ไก่เนี่ยเบอร์สองนะคะขายส่งแผงที่เดิมเนี่ยขายแผงละแปดสิบแพ็คละนะแผงละแปดสิบเจ็ดบาท
อืม
ก็จะต้องบวกเพิ่มขึ้นเป็นอีกหกบาทก็คือเป็นเก้าสิบสามบาทแน่นอนว่าพอไปถึงหน้าแผงเขาก็จะต้องเพิ่มขึ้นอีกนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยก็ไปขึ้นอยู่กับว่าตกลงหน้าแผงเนี่ยจะขายที่ราคาเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาไข่ไก่ไม่ได้เป็นสินค้าควบคุม นะเพราะฉะนั้นนี่อะไรเป็นทุกอีกหนึ่งเรื่อง
อืม เอ็กบอร์ดเขาว่าไงบ้างเนี่ย
ของผู้บริโภคชาวไทยยังไม่มียังไม่มียังเงียบอยู่
บอร์ดไข่
ยังเงียบ
โอ้วันหนึ่งวันหนึ่งคนไทยบริโภคไข่กัน กี่ล้านฟองอ่ะ
เยอะพี่โอหลายล้านแต่ว่า
ถ้าขึ้นแค่ยี่สิบตังค์เอาเอาเอาล้านพอนะ เอาล้านหนึ่ง
ล้านละยี่สิบตังค์เออเท่าไหร่ล้านละยี่สิบ
อ่าล้านละยี่สิบเอ้ย อ่ายี่สิบสตังค์ต่อฟองหนึ่งร้อยฟอง
หนึ่งร้อยฟองอ่า
หนึ่งล้านฟอง ก็เท่ากับว่าเท่าไหร่ล่ะสอง เดี๋ยวยี่สิบสตังค์
วันนี้แบงค์หน่อย
ยี่สิบบาท เออสองบาทสามบาทเอ้ยสี่
สามสิบฟองสามสิบฟองก็เพิ่มขึ้นหกบาทใช่ไหมเอ่อหกสิบฟองก็สิบสองบาท
อืม อืม
นะคะ
เออ
สามหกสามสิบแปดเกือบจะยี่สิบบาทอ่ะ
เกือบยี่สิบใช่ใช่ใช่
อ่ะเกือบยี่สิบบาทต่อหนึ่งร้อยฟองคุณผู้ชมก็คูณไปอีกล้านฟอง
โอ้โหตาย
อืม
ตายตาย
เนี่ยแต่ว่าแต่ว่าทีนี้ถามว่าทำไมถึงขึ้นเขาบอกไม่ได้ขึ้นมาจากเพราะว่าราคาเนื้อหมูแพงแล้วคนไปบริโภคไข่ไก่นะพี่โอปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือแม่พันธุ์ไข่ไก่เนี่ยต้องบอกว่าไข่ไก่บ้านเรามีตั้งแต่ไข่เบอร์ใหญ่
อืม อืม อืม
กับไข่ไซส์เล็กแต่ส่วนใหญ่ในบ้านเราจะบริโภคไซส์เล็ก
อืม
ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาแม่พันธุ์เนี่ย ติดปัญหานำเข้าไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องโควิด
อืม
เออมันก็เลยแบบว่าค่อยๆหายไปค่อยๆหายแต่ว่าในบ้านเราที่ไม่ค่อยบริโภคก็คือไข่ไก่ฟองใหญ่ เขาก็เลยบอกว่าฟองใหญ่เนี่ยจะยังไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่แต่ว่าที่ได้รับผลกระทบเนี่ยคือฟองเล็ก
อืม แต่แต่ขนาดกลางกับขนาดเล็ก
ถูกต้องอืม
อ๋อครัวเรือน
แต่ทุกอย่าง
แล้วก็ร้านขาย
ร้านขายข้าว
ร้านขายข้าว
ใช่ข้าวแกงอาหารตามสั่งอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะอ่ะก็เป็นสถานการณ์แต่ว่าเดี๋ยวรอเอกบอร์ดอย่างที่พี่โอว่าเนี่ยต้องมีการประชุมต้องพูดคุยกันแหละเพราะมันจะขึ้นทุกอย่างไปหมดเลยเนี่ย
อืม
คงลำบากเหมือนกันนะสำหรับช่วงเวลานี้
คือสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยประเทศเดียวก่อนหน้านี้ที่ยุโรปเนี่ยมันเห็นชัดเลย
คือเป็นทั้งโลก
พอวงจรธุรกิจมันเกี่ยวพันไปหมด
ใช่ใช่ค่ะ
พอเจอวิกฤตโควิดคนไม่ทำงาน นะปริมาณของออกน้อยลง ราคามันก็พุ่งเป็นวงจรเป็นแบบนี้ครับทีนี้กลับเพิ่งกลับมาไซเคิลนี้กลับมาที่ประเทศไทย
ใช่
และกลับมาที่แรงที่สุดคือหมวดอาหาร
ใช่
หมวดที่เป็นค่าครองชีพของคน
ใช่ค่ะอ่าแต่ทุกอย่างจะแพงแบบนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
อืม